นี่นะคะคือผู้โชคดีคนแรกนะคะ ที่เราสุ่มผู้ติดตามได้นะคะ ได้วาดรูปหน้าโปรไฟล์เนาะถ้าใครอยากได้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าติดตามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะคะ ระบายสีหัวให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีตัว ระบายสีไหล่ระบายสีหูฟังนะคะ ให้เหมือนกันมากที่สุดเนาะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ทุกคนคนนี้นะคะบอกว่าขอนะครับ ก็มาทำให้แล้วนะคะ หน้าโปรไฟล์น่ารักมากๆเลยนะคะ จะออกเป็นแนวสีส้มสีเหลืองสีแดงนะคะ ก็จะลงสีนะคะ ลงสีแขนลงสีมือนะคะ ลงสีหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดตามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะสุ่มผู้ติดตามนะคะ ก็นี่คือทั้งหมดนะคะที่เราวาดมานะคะ เป็นหน้าแรกนะคะ ใครอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำหน้าที่สองให้ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ปีนี้คิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆนะคะ คนนี้ขอให้เราวาดรูปโปรไฟล์ให้เป็นของขวัญวันเกิดมาทำให้แล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ มาวาดรูปโปรไฟล์ให้เป็นของขวัญเลย อาจจะมาทำให้ช้านะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเห็นนะคะ ก็ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ นี่เป็นของขวัญให้จากใจเลยนะคะ เป็น challenge วาดรูปโปรไฟล์ผู้ติดตามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปโปรไฟล์ผู้ติดตาม เราจะวาดให้น้องคนนี้นะคะ โปรไฟล์เป็นสีเขียวปกติเลยวาดยากมาก เราก็จะไม่เทสีนะคะ เราจะวาดนะคะ คลิปมันจะได้ไม่สั้นไป เราไม่ค่อยได้ลงคลิปวาดรูปโปรไฟล์นะคะ จะลงก็ตอนที่ยอดวิวตกอะไรประมาณนี้หรือว่า TikTok ปิดการมองเห็นนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แบบ feed นะคะ ช่วยพิมพ์คำว่า feed หน่อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบให้เราวาดรูปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้มาทำอีก ก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ